สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 590 บาท ขนาดหน้าผ้า 100 ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆค่ะ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ทางร้านตัดให้ด้วย 1,290 บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 1,290 บาท ถ้าเป็นงานผ้าไทยกัดลาย รุ่นนี้คุณลูกค้าขาให้ทางร้านของเราตัดให้เลย เนื้อผ้านุ่มผิวค่ะ เนื้อผ้านุ่มผิว ถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อผ้านุ่มๆ ผิวๆ แล้วทิ้งตัวเลือกผ้ารุ่นนี้ได้เลยนะคะ แล้วเรามีหลากหลายรหัส ตอนนี้เรามีรหัส 40 ถึงรหัส 59 ให้คุณลูกค้าได้ CF Capture หน้าจอกันด้วย หรือว่าคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code ให้นุ่มหน่อย เพิ่มเพื่อนค่ะ กดเพิ่มเพื่อนด้วย QR code ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนด้วย QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทย ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา วันนี้เตรียมจัดส่งนะคะ ให้กับคุณพี่ระเบียบ คุณลูกค้าอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สามารถส่งผ้ามาให้ที่ร้านของเราตัดให้ก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อผ้าแล้วสั่งตัดค่ะ สั่งซื้อผ้าแล้วสั่งตัดก็ยินดีแต่น้ำตัดให้นะคะ ตัดชุดไทยทรงไหนล่ะ อยากตัดทรงไหนทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดา อยากตัดทรงไหนจ๊ะพี่ อยากตัดทรงไหนบอกนะ เดี๋ยวตัดให้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลย ชอบเฉดสีไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ เรามีมากมายหลากหลายเฉดสีนะคะนุ่มมีมากมายหลากหลายเฉดสีจริงๆ ตอนนี้ผ้าตัดชุดอะที่เป็นผ้าไทยกัดลายอะมีทั้งหมดอะ20นะ มี 20 รหัสเลยนะคะ ยังไม่รวมกับผ้าตัดชุดที่เป็นลายแพรวา ลายหน้านางอะไรนะเนี่ย ใช่ไหม อันนี้เฉพาะที่เป็นกัดลายนะ มีทั้งหมด 20 ชุดค่ะ 20 ชุด 20 เซตเลย คุณลูกค้าอยากได้เฉดสีไหนบอกนะ เดี๋ยวเลือกให้นะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมให้ด้วย อยากดูอยากชมเฉดสีไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำรูปให้ เดี๋ยวจะได้ไลฟ์สดให้ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยค่ะ สวย นี่กำลังแพ็คอยู่ อันนี้จะเป็นสีเทาเงิน silver สีเทาเงิน silver ค่ะ ราคาผืนละ 490 บาท ถ้าสั่งซื้อแค่ผืนเดียว 490 บาทค่ะพี่ เลือกซื้อเลือกช็อปได้ค่ะนำไปตัดเสื้อค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ ผืนนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เลือกซื้อได้เลยค่ะ จะรับเป็นผ้าตัดชุด หรือว่าจะซื้อเดี่ยวก็ได้ จะซื้อเป็นผ้าตัดเสื้อเฉยๆก็ได้ จะซื้อเฉพาะผ้าตัดผ้าถุงเฉยๆก็ได้ ได้เลย ให้นุ่มตัดให้ด้วย ตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นกระโปรง หรือว่าอยากตัดเป็นชุดมินิเดรส แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ผืนนี้สีน้ำเงินค่ะพี่ สวย เห็นไหมคะ มีแต่สีสวยๆ มีแต่